คุณสามารถเชื่อใจเขาได้ไหม คุณสามารถไว้ใจเขาได้ใช่ไหมนะคะ คลิปนี้เนี่ยเป็น random เหมือนเดิมนะคะ เดี๋ยวมาเช็ค energy พลังงานกันก่อนนะ ถ้า energy ตรงพลังงานตรงก็ไปฟังกันต่อนะคะ ถ้า energy ไม่ตรงคำทำนายนี้อาจจะยังไม่ใช่ของคุณนะคะอ่ะโอเค มาดูลัคนาราศีกันนะคะ อาจจะเป็นลัคนาราศีของตัวคุณ หรืออาจจะเป็นลัคนาราศีของตัวเขาก็ได้เช่นกันนะคะ ใครที่สนใจอยากดูดวงส่วนตัวจิ้มลิงก์หน้าโปรไฟล์ได้เลยนะ ไหนขอดูหน่อยนะคะ ได้แก่คนที่เกิดวันพฤหัสค่ะ ราศีกุม ราศีตุล ราศีสิงห์ ราศีพิจิก ราศีกรกฎนะคะ แล้วก็คนที่เกิดวันอังคาร จะเป็นลัคนาราศีของตัวคุณหรือจะเป็นของเขาได้เช่นกันนะคะ ไหนขอดูหน่อย energy พลังงานของตัวคุณเป็นอะไรยังไงบ้างคะ energy พลังงานของตัวคุณ นะคะ ช่วงนี้อาจจะทำงานหนักนะ รู้สึกว่าค่อนข้างที่จะเหนื่อย อาจจะมีบางคนอาจจะมีปัญหาอะไรต่างๆ เข้ามาเยอะมาก คุณอาจจะ รู้สึกว่ากำลังอยากพักผ่อนอะช่วงนี้ทำงานหนักทำงานเยอะจริงๆนะคะ รู้สึกว่ามีปัญหาอะไรหลาย ๆ อย่างที่เข้ามาให้คุณเนี่ยต้องแก้มีอะไร คือคุณน่ะอยู่ในสถานการณ์ของคนที่กำลังคิดมากคิดเยอะอะค่ะ มันก็เลยเหมือนคิดนู่นคิดนี่คิดนั่นแบบเหนื่อย เป็นความรู้สึกที่เหนื่อยนะคะ จากไพ่ที่ขึ้นมาคิดมากจริงๆ บางคนเนี่ยอยู่ในช่วงของคนที่นอนไม่หลับ บางคนอยู่ในสภาวะของคนที่ หลับไปแล้ว แล้วก็ตื่นกลางดึกอะไรอย่างนั้นเลยนะคะ มีความเครียดนะคะ อาจจะมีความเครียดสะสมก็เป็นไปได้เช่นกันนะคะโอเคนะคะ มาดูกันนะคะว่า คุณเนี่ยสามารถไว้ใจหรือว่าเชื่อใจคู่ของคุณได้ไหมนะคะ ในที่นี้อาจจะเป็นคนคุย อาจจะเป็นแฟน อาจจะเป็นคนรัก จะเป็นคู่สามีภรรยานะคะ สามารถดูได้หมดนะคะ บางคนน่ะมาดู ว่าเพื่อนคนนี้สามารถไว้ใจได้ไหม ก็สามารถดูได้นะคะ คลิปนี้อ่ะ คุณสามารถไว้ใจหรือว่าเชื่อใจได้ใช่ไหมคะ ไพ่ขึ้นสวย ไพ่ขึ้นดีนะคะ ใต้สำรับนะคะ เป็น The Empress คือจากไพ่ที่ขึ้นมา คุณยังสามารถไว้ใจหรือว่าเชื่อใจเขาได้ ในบางครั้งเนี่ยคุณอาจจะรู้สึกว่ามันมีความ ชอบไม่คุณระแวงอะเอาอย่างนี้ดีกว่า คุณรู้สึกว่าเขาอะอาจจะ friendly หรือเขาอาจจะมีการพบเจอผู้คนเยอะแยะมากมาย เจอคนมากหน้าหลายตา มันก็เลยอาจจะทำให้คุณรู้สึกว่ามันมีบ้างไหมสักนิดนึงที่เขาเนี่ย แบบเปลี่ยนใจหรือมันมีอะไรสักนิดนึงไหมที่เขาอะ คิดนอกใจคุณไหมหรือว่าคิดอะไรแบบ ไม่ดีกับคุณหรือเปล่าหรือว่า คือนั่นแหละมันเป็นคำถามอะไรหลาย ๆ อย่างที่มันอยู่ในใจคุณนะคะ มันเป็นคำถามที่คุณรู้สึกว่าคุณไม่รู้จะหาคำตอบจากไหนดี คุณจะถามเขา คุณก็รู้แหละว่าถ้าคุณถามเขาแล้วเนี่ย มันอาจจะมีการทะเลาะหรือเปล่า หรือมันอาจจะมี คุณอาจจะได้คำตอบแบบเดิมๆ อย่างเช่นเขาอาจจะตอบว่าไม่มี ซึ่งมันก็อาจจะไม่มีจริงๆอะแต่ว่าคุณก็อยากมาย้ำความมั่นใจของตัวเองว่าคุณสามารถเชื่อใจเขาได้จริงๆไหม อะไรทำนองนี้ อ่ะโอเค งั้นมาดูกันหน่อยนะคะว่า หลังจากนี้บรรยากาศในความสัมพันธ์นะคะ ระหว่างคุณกับเขาเนี่ยจะเป็นยังไงกันต่อนะคะ อ่ะโอเค อะไรที่ไม่เข้าใจกัน อะไรที่มันมีปัญหากันก่อนหน้านี้ จะสามารถปรับความเข้าใจกันได้ จะสามารถเคลียร์กันได้นะคะไพ่ใต้สำรับเป็น Wheel of Fortune ด้วยนะคะ มันจะมีการพยายามปรับความเข้าใจกันหลังจากนี้คุณทั้งคู่จะเข้าใจกันมากขึ้นนะคะ จะเหมือนเป็นอันหนึ่งอันเดียวกันมากขึ้นนะคะไพ่ Temperance ขึ้นมาเนี่ยบ่งบอกถึงการพยายามปรับ พยายามจูนเข้าหากัน พยายามทำความเข้าใจกันมากขึ้นนะคะ Wheel of Fortune ก็ขึ้นนะคะ The World ก็ขึ้นอีกนะคะ คือไพ่รอบๆเนี่ยไพ่ตรงเนี้ย energy ดีหมดเลยนะคะ อาจจะรอไม่นานนะคะอาจจะเป็นช่วงเร็วๆนี้แหละนะคะ ภายในแบบไม่กี่สัปดาห์นี้นะคะ คุณมีเกณฑ์ที่จะได้ปรับความเข้าใจกันนะจะเข้าใจกันมากขึ้นนะคะ ความสัมพันธ์จะกลับมาหวานชื่นกันอีกครั้งหนึ่ง